สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและหากท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกด กระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยนะคะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกันย์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีกันย์ทุกท่านคะดวงชะตาของท่านในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ท่านจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยนะคะดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ย้ายในวันที่สิบสามเมษายนซึ่งเป็นวันปีใหม่ไทยพอดีนะคะ จะยาวไปจนถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้นะคะในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีพฤษภ ขออภัยค่ะชาวราศีกันย์ไม่ใช่พฤษภนะคะชาวราศีกันย์นะคะ ท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งนะคะบางท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันโดยที่ท่านไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียวค่ะเช่นบางท่านจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานกระทันหันหรือไม่ก็จะมีการย้ายจากที่หนึ่งไปทำอีกที่หนึ่งย้ายห้องทำงานย้ายแผนกย้ายส่วนย้ายฝ่ายหรือว่าย้ายจากอีกบริษัทหนึ่งไปทำอีกบริษัทหนึ่งคือบางท่านก็ได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมบางท่านได้ย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยย้ายจากห้องเช่าอพาร์ตเมนต์ไปอยู่บ้านเช่าของตัวเองนะคะบางท่านการย้ายครั้งนี้อาจจะเป็นการย้ายที่ทำงานที่ทำงานใหม่ท่านอยู่ไกลจากที่พักเดิมจำเป็นที่ตั้งที่ท่านจะต้องย้าย ที่อยู่อาศัยตามไปเพื่อที่ว่า ท่านจะต้องท่านจะได้สะดวกในการเดินทางไปทำงานนั่นเองนะคะ และช่วงนี้นะคะชาวราศีกันย์ ท่านจะต้องเร่งแก้ไขกับหลายๆเรื่องเป็นช่วงที่ปัญหาเก่าๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาจะได้รับการแก้ไขค่ะมีทางแก้ทางออกบางปัญหาจะจบลงท่านจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มต้นทำอีกอย่างจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆท่านจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะไม่มากก็น้อยท่านจะได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆสำหรับบางท่านงานมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะในช่วงระยะเวลานี้หรือไม่ก็บางช่วงนะคะท่านก็ต้องหยุดงานบางงานหยุดโปรเจกต์บางโปรเจกต์เพื่อหันไปทำโปรเจกต์ใหม่ที่สำคัญและเร่งด่วนกว่าหลังจากวันที่สิบสามเมษายนเป็นต้นไปนะคะชาวราศีกันย์จะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นยังไงก็ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลา มีปัญหาให้ท่านต้องเร่งแก้ไข ให้ท่านละเอียดรอบคอบและรัดกุม จะตัดสินใจอะไรก็ตามคิดให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยตัดสินใจ ช่วงนี้ท่านจะดูยุ่งๆค่ะ จะมีการเดินทางบ่อยขึ้น บางท่านนะคะจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดน บางท่านเดินทางเพื่อท่องเที่ยว หรือบางท่านก็เดินทางเพื่อไปทำงาน บางท่านจะมีการเดินทางเพื่อไปอยู่อาศัยต่างประเทศไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ต่างถิ่นต่างแดน ช่วงนี้ท่านจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยกับคนอื่นๆบ่อยขึ้น ที่สำคัญสิ่งที่ท่านติดต่อก็ล้วนแล้วแต่เป็น เรื่องที่สำคัญสำคัญมีเรื่องให้ท่านต้องเร่งดำเนินการเร่งแก้ไข การยื่นเรื่องยื่นเอกสารจะมีการเลทเลื่อนล่าช้าอยู่บ้างนะคะ มีเรื่องให้ท่านต้องแก้ไขบางสิ่งบางอย่างก่อน หากตรงกับท่านถ้ามีเรื่องให้แก้ไข ให้ท่านรีบแก้ไขและยื่นเข้าไปใหม่นะคะ เพราะสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จ ต้องทำซ้ำเป็นครั้งที่สองสำหรับบางเรื่องอย่าถอดใจเด็ดขาด ช่วงนี้บางท่านนะคะ ชาวราศีกันย์ บางท่านนะคะจะมีการตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆค่ะ มีเรื่องให้ท่านต้องทำเพิ่มมากขึ้น บางท่านก็กำลังจะทำธุรกิจใหม่หรือว่าทำงานใหม่นะคะ งานเพิ่มขึ้นแน่นอนปัญหาเก่าจบไป ปัญหาใหม่ก็จะเข้ามาแทน ข้อดีช่วงนี้ท่านแก้ไขกับปัญหาเก่งค่ะ ปัญหาเข้ามาเถอะยังไงท่านก็จะแก้ไขได้ เป็นช่วงที่ท่านไหวพริบและไอเดียดีแก้ไขกับปัญหาได้ไว ช่วงนี้ท่านจะมีการลงทุนกับเส้นทางใหม่ๆนะคะ มีดวงได้เริ่มลงลงมือทำในสิ่งที่ท่านอยากทำมานาน และ เป็นสิ่งที่ท่านได้ศึกษาหาความรู้มาดีแล้ว พร้อมแล้ว สิ่งเหล่านั้นท่านจะได้ทำแน่นอนในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การงานยังคงเหนื่อยนะคะ ชาวราศีกันย์ แต่ว่าท่านจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นค่ะ หากท่านใดที่ตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านลุยสมัครหางานได้ให้เต็มที่เพราะโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้งาน งานทำหากท่านไม่เลิกงานมากจนเกินไปนะคะ ไม่ว่าชาวราศีกันย์กำลังทำอะไรอยู่ก็ตามโดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญมากๆและท่านคาดหวังจากสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ท่านจะทำสำเร็จนะคะแต่กว่าจะสำเร็จก็ขอบอกนิดนึงว่าบางเรื่องอาจจะไม่ง่ายท่านจะต้องใช้ความพยายามพอสมควรแต่ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการที่ท่านได้ทุ่มเทยอมเหนื่อยยอมอดทนแต่หากท่านสังเกตดีๆนะคะในช่วงระยะเวลานี้ถึงแม้ว่าท่านจะมีปัญหาเข้ามาต้องใช้ความพยายาม แต่ท่านจะสังเกตได้ว่าบางอย่างที่ยากๆในช่วงที่ผ่านมาในช่วงนี้กลับง่ายขึ้นราบรื่นขึ้นไม่น่าจะสำเร็จกลับสำเร็จที่สำคัญช่วงนี้หากท่านตั้งใจที่จะทำ เรื่องที่สำคัญมากๆท่านทำได้นะคะเพราะสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จบาง ท่าน จะมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นด้วยกู้ กู้ยืมสำเร็จได้รับอนุมัติวงเงินเพิ่ม บางท่าน ยังจำเป็นที่จะต้องกู้ยืมเงินนะคะ เพื่อว่าเพราะว่าท่านจะต้องนำเงินมาเสริมสภาพคล่องในธุรกิจร้านค้า หรือว่า ท่านจำเป็นที่จะยังต้องนำเงินมาใช้จ่ายในส่วนที่ท่านจำเป็นมากๆนั่นเองค่ะ ฉะนั้นหากท่านต้องเหนื่อยมีอะไรให้ทำเพิ่มมากขึ้น ก็อย่าได้ถอดใจนะคะ ชาวราศีกันย์เพราะหลังจากนั้นท่านจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ดวงชะตาของท่านเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลง ก็เหมือนกับว่า ดวงชะตากำลังพิสูจน์จิตใจของท่านอยู่ สองเรื่องที่จะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ การงานและการเงินนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน งานอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น มีงานให้ทำเพิ่มมากขึ้น มีปัญหาให้ท่านต้องแก้ไข แต่ทั้งหมดทั้งมวลท่านจะรับมือได้ โดยภาพรวมรับมือได้ ส่วนทางด้านของการเงิน ช่วงนี้คนรอบข้างจะกลับมาให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้น คนรอบข้างบางคนจะนำสิ่งดีๆมาให้ และข้อดีท่านจะมีทรัพย์สินมีค่า มีราคาเพิ่มขึ้น บางท่านจะเป็นทรัพย์สินชิ้นแรกในชีวิต เช่นได้บ้าน ได้คอนโดอสังหา ได้รถ ช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับการเงินนะคะ มีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจ มีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยค่ะ ไม่ว่าท่านกำลังจะรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตาม ท่านมีดวงจะได้เงินนั้นมานะคะ คู่ครองคนรัก ให้การช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทองได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมา รายรับของชาวราศีกันย์จะเพิ่มขึ้น ข้อนี้ถือว่าชัดเจนมาก ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีกันย์หาเงินเก่งนะคะ ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ในการทำงานหาเงินเพิ่ม บางท่านก็จะมีการขยับขยายต่อยอดธุรกิจ ช่วงนี้ท่านยิ่งทำยิ่งได้นะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขาย ช่วงนี้ท่านจะมีไอเดียใหม่ๆ มากระตุ้นยอดขายค่ะ ส่งผลให้ท่านขายดีขึ้น ได้กำไรพิเศษในบางจังหวะ ท่านใดที่ทำมาค้าขายพยายาม ปรับเปลี่ยนการขายกระตุ้นยอดขายเรื่อยๆนะคะ พยายามพลิกแพลงการขายนะคะ ท่านจะขายดียอดขายเพิ่มขึ้น หากท่านมีไอเดียในการจัดโปรโมชั่น ให้ท่านลงมือทำ หรือท่านสะดวกทำในรูปแบบใดก็ตามทำเลยนะคะ ขอเพียงอย่างเดียวอย่าขายแบบเดิมๆ ช่วงนี้พยายามมองหาไอเดียใหม่ๆ มาช่วยเพิ่มยอดขายนะคะ ท่านจะขายดีขึ้น แต่หากท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียว ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ ท่านจะได้เงินพิเศษเพิ่มจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้ ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ คนรอบข้าง จะทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจอยู่บ้าง ทั้งคนที่บ้านและที่ทำงาน แม้แต่จะตัดสินใจอะไรก็ตามให้ท่านนั้น คิดให้ละเอียดรอบคอบ คิดให้รอบด้านแล้วค่อยตัดสินใจ อย่าตัดสินใจเร็วจนเกินไป ระวังจะตัดสินใจผิดพลาด ช่วงนี้มีเรื่องให้ท่านต้องทำมากมายค่อนข้างเหนื่อย แต่พอผ่านพ้นช่วงนี้ไปท่านจะค่อยๆดีขึ้น แต่ว่าโดยภาพรวมขอเพียงท่านไม่ประมาท ท่านจะแก้ไขกับปัญหาได้มีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะ ทั้งเรื่องของการงานและการเงิน แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะ ที่จะเกิดขึ้นกับท่านในช่วงนี้จะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะ ข้อดีทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้ ปากมีเสน่ห์แต่ว่าให้ระมัดระวังคำพูดที่แรงๆ ให้ระมัดระวังคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนฟัง ให้ท่านคิดก่อนที่จะพูดเสมอ บางครั้งบางเรื่องไม่ต้องพูด แล้วจะเป็นการดีสำหรับตัวท่านมากที่สุดค่ะ ขออวยพรให้ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ให้ชาวราศีกันย์นะคะ เงินไหลนองทองไหลมาค่ะ ให้ท่านพบเจอแต่คนดี มีเมตตากราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา หากแม้นคาดหวังสิ่งใด ก็ขอให้ท่านได้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนาเจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังแรงใจ สวัสดีค่ะ